อากาเซ่แห่ให้กำลังใจแบมแบมหลังเจอดราม่าถล่ม เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่ว่าจะขยับทำอะไรก็มักจะเจอเรื่องดราม่าให้ปวดหัวอยู่บ่อยครั้งสำหรับหนุ่มคนเก่งอย่างแบมแบม GOT เซเว่น ล่าสุดหลังเจ้าตัวก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมสตอรี่และทวิตเตอร์ช่วยโปรโมทงานแสดงของออมมาจินยอง GOT เซเว่น แต่ก็ไม่วายเจอดราม่าเมื่อแฟนคลับบางกลุ่มของจินยองเกิดความไม่พอใจและเรียกร้องให้แบมแบมนั้นลบโพสต์ดังกล่าวออกไปเนื่องจากมองว่ารูปภาพของจินยองที่แบมแบมโพสต์นั้นดูไม่เหมาะสม ต่อมาแบมแบมก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป พร้อมโพสต์ทวิตใหม่อีกครั้ง ซึ่งหนุ่มจินยองเองก็ได้ไปแสดงความเห็นโพสต์ดังกล่าวด้วย และล่าสุดทวิตเตอร์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลายคนก็ออกมาให้กำลังใจแบมแบม โดยการโพสต์คำว่า We love you แบมแบม พร้อมทั้งติดแฮชแท็กแบมแบมจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไรก็ตาม ก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับแบมแบมด้วยนะคะ และมองว่าแบมแบมก็คงไม่มีเจตนาไม่ดีกับสมาชิกที่วงเปรียบเสมือนครอบครัวของเขาอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้เชื่อว่ายังคงมีอากาเซ่อีกหลายคนที่รักและเข้าใจแบมแบมอย่างแน่นอน